จากการที่กลุ่มคนเสื้อแดงจะมีการเคลื่อนจากสะพานผ่านฟ้าไปที่บ้านนายกรัฐมนตรีที่ซอยสุขุมวิท 31 จะมีการจราจรนะคะที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งประชาชนที่ใช้เส้นทางถนนนั้นจะต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางใดบ้าง และสถานการณ์ล่าสุดบนเส้นทางจราจรต่างๆ เป็นอย่างไร ติดตามรายละเอียดจากคุณพัศวี thitiphan วัฒนกุล คุณพัศวีเชิญค่ะ
ค่ะคุณปวีณาคะล่าสุดนะคะเมื่อเวลา 8:35 นาทีนะคะกลุ่มคนเสื้อแดงค่ะก็เริ่มมีการเคลื่อนพลไปแล้วนะคะโดยเป็นทัพหน้าค่ะล่าสุดนะคะหัวแถวนี้เขาก็ไปอยู่ที่ซอยสุขุมวิท 22 แล้วนะคะตอนนี้ค่ะเราจะมาตรวจสอบสภาพการจราจรที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะได้เดินทางไปล่วงหน้าแล้วว่ามีเส้นทางอะไรยังไงกันบ้างนะคะไปติดตามกันเลยค่ะเส้นทางแรกนะคะเมื่อเวลา 8:35 นาทีนะคะเริ่มจากที่ลานพระบรมรูปทรงม้าขณะนี้น่าจะเห็นได้ว่าก็มีรถเนี่ยเริ่มน้อยลงแล้วนะคะเพราะว่ามีการเริ่มเคลื่อนพลไปแล้วนะคะเขาจะใช้เส้นทางนะคะจากลานพระบรมรูปทรงม้านะคะไปบริเวณศรีอยุธยาค่ะซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการปิดการจราจรนะคะการจราจรเนี่ยสัญจรยังคงสัญจรได้อยู่ตามสัญญาณไฟนะคะแต่ว่าปริมาณรถเนี่ยมีปริมาณรถมากเลยทีเดียวจากนั้นนะคะเขาก็จะไปออกทางพระราม 6 ค่ะแล้วก็เข้าแยกอุรุพงษ์นะคะซ้ายเพชรบุรีผ่านแยกมิตรสัมพันธ์นะคะแล้วก็จะใช้สะพานลอยข้ามแยกราชเทวีสะพานลอยประตูน้ำนะคะแล้วก็ไปออกอโศกเพชรค่ะเลี้ยวซ้ายเข้าสุขุมวิทนั่นเองค่ะส่วนเวลา 9 นาฬิกาแบบนี้ค่ะทัพใหญ่นะคะก็จะเริ่มมีการเคลื่อนพลกันนะคะก็คือบริเวณผ่านฟ้านี่แหละค่ะอย่างที่เห็นภาพณขณะนี้นะคะตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมค่ะก็เริ่มที่จะขึ้นรถแล้วนะคะเพื่อเตรียมที่จะเคลื่อนพลไปยังบ้านนายกรัฐมนตรีนะคะที่สุขุมวิทนั่นเองค่ะเขาจะใช้เส้นทางหลานหลวงนะคะแล้วก็ไปทางยมราชนั่นเองค่ะผ่านแยกราชเทวีนะคะเข้าปทุมวันโดยจะผ่านแยกราชประสงค์ผ่านสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะแล้วก็จะตรงไปสุขุมวิทค่ะในวันนี้ค่ะเส้นทางนะคะภาพรวมที่จะได้รับผลกระทบจากการที่กลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนพลนะคะก็จะมีเส้นทางดังต่อไปนี้นะคะเส้นทางแรกค่ะก็บริเวณถนนศรีอยุธยานี่แหละค่ะอย่างภาพที่เห็นนี้นะคะตอนนี้ก็ยังมีปริมาณรถที่เยอะเลยทีเดียวจากนั้นก็คือบริเวณพระรามที่1นะคะพระรามที่6อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะเส้นพญาไทนะคะรวมถึงอาจจะส่งผลกระทบด้วยนะคะก็คือบริเวณถนนพหลโยธินนั่นเองนะคะซึ่งก็คือบริเวณของโรงพยาบาลพญาไท2นะคะรวมถึงสามย่านนะคะแล้วก็รองเมืองรวมถึงบริเวณเจริญผลด้วยนะคะซึ่งการเคลื่อนพลในครั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่จราจรนะคะก็แนะนำเส้นทางเลี่ยงดังนี้นะคะเส้นทางแรกค่ะก็คือจากผู้ที่อยู่บางนานะคะเพื่อที่จะใช้สุขุมวิทขาเข้านะคะก็จะแนะนำให้ไปใช้เพชรบุรีนะคะโดยเลี้ยวขวาเข้าสุขุมวิท 11 ออกคลองตันนะคะ หรือว่าเลี้ยวซ้ายแยกพระราม 4 เข้ากล้วยน้ำไทยออกคลองเตยค่ะ หรือว่าจะใช้ถนนอารีออกพระราม 4 ค่ะ แต่ถ้าผู้ที่สัญจรใช้รถใช้ถนนแล้วนะคะอยู่บริเวณเอกมัยและทองหล่อแล้วนะคะ ซึ่งขณะนั้นถ้าสมมุติมีกลุ่มผู้ชุมนุมได้เคลื่อนพลมา ก็ขอให้ไปใช้เส้นทางลัดก็คือออกพระราม 4 แทนค่ะ ส่วนผู้ที่จะนอกจากจะเป็นออกคือขาเข้ามาแล้วนะคะ เข้าสุขุมวิทแล้วนะคะ ตามแผนค่ะถ้าขบวนมานะคะ และสามารถออกไปใช้เนี่ยก็คือทางออกขาออกนอกเมืองนะคะ ก็ให้ขอไปใช้บริเวณของถนนเพชรบุรีนะคะ สุขุมวิทก็ให้ไปใช้พระราม 9 แล้วก็รัชดาพระราม 4 ค่ะ แต่เบื้องต้นนะคะ สภาพการจราจรตอนนี้ก็คือยังสามารถใช้การได้ แต่ถ้ากลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนทัพใหญ่นะคะ ก็จะทำให้เส้นทางต่างๆ ที่บอกมาเบื้องต้นนะคะ ได้รับผลกระทบก็ขอให้ประชาชนนะคะ ที่ใช้สัญจรให้หลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าว หรือว่าสอบถามหมายเลขได้นะคะ สอบถามหมายเลขเส้นทางนะคะ คือเส้นทางที่หมายเลข 1197 ค่ะ คุณปวีณาค่ะ